สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดกล่องพัสดุกันเนาะ ก็วันนี้มีพัสดุส่งมาที่บ้าน สอง เอ่อหนึ่งกล่องกับ หนึ่งถุง เรามาดูกันดีกว่า เรามาดูจากในถุงก่อนเนาะ ในถุงนี่รู้สึกว่าน่าจะเป็นเสื้อผ้านะ ใช่หรือไม่ ใช่ด้วย นี่ก็จะเป็นร้านประจำใน ไอ จี นะคะ ที่ผมสั่งเป็นประจำเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะได้ของ เร็วพอสมควร โอเคเลยแหละ happy ราคาถูกมาก ดูซิว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นเสื้อ เสื้อเชิ้ต แขนยาวธรรมดา อันนี้น่าจะเป็น กางเกงมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ใช่ กางเกงขายาว โอเค อันนี้เชิ้ตยาวเนาะ เป็นเชิ้ตตัวยาวแบบนี้ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะเน้นเสื้อผ้าเป็นโทนสีขาวเยอะพอสมควร มีแต่ขาวๆ เพิ่งรู้ตัวเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นชุด แล้วก็เป็นแขนยาวเหมือนกัน ทำไมฉันซื้อแต่เสื้อผ้าสีขาวเนี่ย เพราะฉันมั่นว่าฉันผอม เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว อันนี้เป็น เป็นเสื้อเหมือนกัน โอ้ เป็นเกาะแบบนี้ แล้วก็มีอันนี้ไว้ผูกคอแบบนี้ ก็ได้อยู่นะ อันนี้เป็นเสื้อ สบายๆเนาะ เอาไว้ไปทะเลทะเลได้ อันนี้น่ารักมาก มันเป็นชุดนอน มันเป็นชุดนอนที่มี เสื้อ มีเสื้อ นี่ เป็นเห็นไหมตะดีน่ารักไหม มีเสื้อ มีกางเกง ซึ่งกางเกงเล็กเนาะ ใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้ ดูจีเขามีลูกเล่นเนาะ แล้วก็ยังมีเสื้อคลุม เสื้อคลุมเขาเป็นแบบนี้ น่ารักไหม น่ารัก ข้างหลังก็มีรูปด้วย มันคือตัวอะไรไม่รู้ เป็นตัวการ์ตูนสักอย่าง น่ารักมาก มาดูกันอีกอย่างหนึ่งก็คือกล่องพัสดุ ซึ่งกรรไกรไม่มี บุ๋มต้องใช้เวลาในการแงะเหรอ โอ้ no ไม่นะ ให้บุ๋มเดินไปหยิบกรรไกรบุ๋มก็น่าจะขี้เกียจอะ เดี๋ยวนะ เอ้ย เออฉันเอาไม่ออก ฉันเอาไม่ออก ฉันเอาไม่ออก เดี๋ยวนะ โอ้ย อันเนี้ย เป็นขนตานั่นแหละ เขารู้ เพราะว่า เอ่อ พี่นุ่น เป็นคนส่งมาให้แน่นอน เออ Nessie Choice จ้ะ ใช่ไหม ใช่ Nessie Choice คือ ที่บ้านเนี่ยต้องบอกก่อนว่าขนตาประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือเป็นของ Nessie Choice ทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าพี่เขาส่งมาทีเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยส่งมาให้ลังแบบลังใหญ่มาก ลังใหญ่มาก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 คือใช้เนี่ยใช้คือพี่เขาให้มาทุกเบอร์อะจนแบบทุกเบอร์อะ คืออยากจะถามว่าหมดร้านหรือยังคะให้หนูมาแบบเยอะมาก แต่ว่าขนตาเขาก็ใช้ดีจริงอะไรจริงนะ เขาใช้อยู่แค่แบรนด์เดียวนี่แหละคือ ไม่เคยแทบแทบในชีวิตนี้แทบไม่ต้องซื้อขนตาเลย อืม มี มีแบบบางทีก็ต้องเอาไปแจกแบบช่างที่กองถ่ายบ้าง แล้วก็เอาไปแจกลูกค้าในร้านบ้างก็หลายคนก็ได้อานิสงส์กันตามๆกันไปนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ ไม่เอ่อไม่ได้อานิสงส์ก็สามารถหาซื้อได้นะคะ เขามีขาย เต็มไปหมดเลย ตรงตัวตรงแทนตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย สามารถไปซื้อได้ นี่ฉันจะแกะได้ละ คราวนี้เราได้เป็นกล่องเล็กแบบนี้ ดีเห็นไหมเราดูกัน เปิดพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม โอ้ วิเขามีเป็นนี่ด้วย โอ้ เดี๋ยวนี้เขามีเป็น โบชัว เป็นเบอร์ขนตา เห็นไหม สิซื้อขนตาปลอม สี่เอ่อแพ็คสี่คู่ ฟรีขนตาปลอมอีกหนึ่งคู่ นี่เขาก็จะมีเป็นหลายแบบ นี่เห็นไหม อยากจะบอกว่าเขาใช้ตั้งแต่เขายังไม่ได้เปลี่ยนแพ็กเกจแบบนี้เลยด้วย โอ้ แล้วเขาก็จะมีติด นี่มีทุกอย่างบอกหมดเลยเห็นไหม มีเหมือนแบบว่าเบอร์นี้ใส่แล้วมันเป็นยังไงเนาะ โอ้สวย น่ารัก เฮ้ย พอรู้สึกว่ามันจะมีทั้งเป็นแบบผมจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นขนมิงค์ แล้วก็ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นธรรมดามั้ง เส้นแบบสังเคราะห์ธรรมดาหรือเปล่าหรืออะไรไม่แน่ใจ อุ้ย อันนี้ได้กาวติดขนตามาด้วย นี่ แล้วก็ได้ โอ้ นี่น่าจะเป็นแบบใหม่เนาะ ดูสีแบนแบบสิบคู่ น่ารักอ่ะ คือแพ็กเกจเขาค่อนข้างที่จะน่ารักเห็นไหม สีสันคือน่ารักดี สิบคู่เราได้มาสองเบอร์ เป็นเบอร์ เอส เอ็น เก้าหนึ่ง กับ เอส เอ็น ห้าเก้า คือรู้ใจอ่ะ คือเป็นเบอร์ที่ประมาณว่าฉันน่าจะชอบ แล้วก็ชอบจริงๆ คือกำลังดี อันนี้น่าจะใส่ในวันธรรมดาได้ แล้วอันนี้ก็ใส่แบบวันที่ออกงานนิดนึง กล่องน่ารักมากเลย อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็น ขนม้า ขนม้า นี่ นี่ขนม้าเห็นไหมมาทำมาจากขนม้า น่ารัก ถ้าเป็นอย่างเงี้ยใส่แล้วขนตาต้องเบลแน่ๆ เพราะว่ามันเน้นตรงช่วงปลายปลายเนาะ มันแบบ อันนี้ก็ขนม้าขนม้าได้อีก อันนี้บางหน่อย น่ารัก ส่วนอันนี้ก็จะหนาๆนิดนึง เอาไว้แบบวันที่เราแบบว่าแต่งหน้าเป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาอะไรล่ะหน้าตาแบบนี้ อันนี้ อันนี้ทำมาจากขนมิง ขนมิงนี่ได้มาหลายแบบหน่อยเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะน่ารัก โอ้ เหมือนจะให้มาทุกแบบเลยด้วยซ้ำมั้ง น่ารักอ่ะ ดูสิ แพ็กเกจเขาน่ารักมาก เอาไว้ถ้าวันไหนแบบใส่หรือว่าลองแต่งหน้าอันนั้นแล้วเราจะมารีวิวให้ดูเนาะ คือแพ็กเกจน่ารักมาก คือแพ็กเกจดูดีมากดู เห็นไหม ได้ขนมิงมาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ ดูสิ ปึ๊บ เออ เห็น เห็นมีขายเยอะอยู่นะ นี่ แล้วเด่นน่ารักไหม น่ารักอ่ะ คือน่ารักมาก ขนมิงกี่บาทเนี่ย ขนตา ถ้าเป็นกล่องแบบม้า แบบนี้กล่องละสองร้อยห้าสิบ ขนตาปลอมทำจากหางม้า แต่คือสองร้อยห้าสิบอะแต่เราไม่ได้ใช้แค่ครั้งเดียวไง ก็ถือว่าคุ้มนะ ไหนฉันได้อะไรเนี่ย ยี่สิบเจ็ด เบอร์ยี่สิบเจ็ด เบอร์ยี่สิบเจ็ด มีอยู่ในนี้ไหม ไม่เห็นเลยเบอร์ยี่สิบเจ็ด ไม่เห็นอะ อันนี้เบอร์อะไร เบอร์สิบสี่ หรือว่าเป็นเบอร์ใหม่นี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 ่ฉันได้เบอร์นี้มา เห็นไหม ก็ได้อยู่นะ งามอยู่นะ เนี่ย A M M A นี่ก็สวย เออ ดูสิ คือพออย่างเงี้ยบางทีมันดูเวอร์หรือดูอะไรนะ แต่ว่าพอเรามันติดขนกับตาจริงๆแล้วมันดูสวยอะ่ะ มันโอเคมาก ไหนดูขนมิงซิขนมิงกล่องละเท่าไหร่ ขนมิง ขนมิง ใบเป็นไหน ขนมิงราคากล่องละสองร้อยยี่สิบเก้าบาท เป็นขนมิงแท้ใช่ไหม อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนมิงก็จะถูกกว่านิดนึงเนาะ แหม แกนอย่างเงี้ยมันใช้แล้วมันจะไม่เจ็บตา จริง ใช่ แล้วมันก็จะแบบไม่เด้ง เพราะว่ามันจะเป็นแบบนิ่มๆ เห็นไหม ครับ ต้องบังหน้าฉันมันถึงจะเห็น มันจะเป็นแบบนิ่มๆ ซึ่งเวลาติดแล้วมันก็จะไม่เด้ง แล้วมันก็จะไม่เจ็บตุ๊กตานะคะ ก็ได้ขนตาปลอมมันแน่นเลย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ใส่แล้วเราจะแท็กไปให้รีวิวให้ดูกันเนาะ ก็ ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆนะคะ ก็คือเหมือนกับ นะก็ พี่เขาก็ส่งกันมาให้มานานนะนมนมนาน เราก็นะ นี่ ใช้แต่ขนตาของพี่เขายังมีอยู่เยอะมาก เอาไว้ถ้าชอบเบอร์ไหนอะไรอย่างนี้เราก็จะมารีวิวให้ดูเนาะหรือว่าวันไหนที่เราแต่งหน้าแล้วเรามีเวลาเราก็จะมาถ่ายให้ดูเห็นเห็นไหม น่ารักมากๆเลย อุ้ย โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวจะยืดเยื้อยืดยาว ฉันจะไปกับกองเสื้อผ้า ฉันจะอยากใส่ชุดมากเลยชุดนอนนี้ <laughs> วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย มั่วมั่วมั่ว